สวัสดีท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน มาพบกันเช่นเคยกับช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล วันนี้จะมาพูดคุยถึงเหรียญที่มีราคาแพง เป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาท สองเหรียญขายได้หนึ่งพัน ก็ไปดูกันนะครับ เหรียญแบบไหน ท่านผู้ชมก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับ สองเหรียญขายได้หนึ่งพัน ด้านหน้าดูนะครับ เป็นรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ของรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ช่อฟ้ายาวนะครับ เหรียญช่อฟ้ายาวในราคาแพง ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญนี้ขายได้ห้าร้อยบาทนะครับ ก็มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกัน ด้านหลังต้องเหมือนกัน ถึงจะขายได้หนึ่งพัน ปีสองเก้าเหมือนกันนะครับ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ช่อฟ้ายาวเหมือนกัน ช่อฟ้ายาวเหมือนกันนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ช่อฟ้ายาว สองเหรียญนี้ มีราคาซื้อขายอยู่ที่เหรียญละห้าร้อยบาท สองเหรียญนี้ขายได้หนึ่งพัน ท่านผู้ชมไม่มีหรอก หายากนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่า ผลิตครั้งแรกเลย เหรียญหนึ่งบาทเล็กเนี่ย ผลิตครั้งแรกเลยคือปีสองเก้าเหรียญนี่แหละนะครับจำนวนการผลิตก็สี่ล้านสองแสนเหรียญ ก็หลายปีมาแล้วนะครับ ปีการผลิตก็ปีสองเก้า ตั้งแต่ปีสองเก้าจนถึงปัจจุบันก็นับดู ไม่หายากยังไง ก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดู ใครเจอแบบนี้ รีบเก็บนะครับ ถ้าไม่เก็บ ขายให้ทางช่องของเราก็ยินดีรับซื้อ แต่เรารับซื้อ ราคา ราคารับซื้อไม่เหมือนราคาขาย นะครับ ซื้อ สามร้อยห้าสิบ นะครับ เราก็ไปขาย ห้าร้อยพอได้ค่าน้ำมัน นะครับ ค่าส่ง ก็ อะไรก็คือต้องลงทุน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเจอเหรียญแบบนี้ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ